นะคะแม่กบ
เอาใหม่ เอาใหม่สิ ไหว้ด้วยไหว้สวยๆด้วยอ่ะ ไหว้เป็นไหม หนูไหว้เป็นไหม อย่ามัวแต่ สนใจทำก็บอกว่าให้งัดขึ้นไงนี่นี่เอามือดันขึ้น อ่ะกด กดลงแล้วก็เอามือดันขึ้นกดลง
ใช่ แม่ไม่ต้องเอาคืนแม่ไม่ต้อง
แล้วหนูจะทอดอะไรนะ
แม่ไม่ต้องเอาลงนะ
ไม่ต้องเอาลงให้เอาวางไว้แบบนี้เหรอ
มันเปิดได้ถึงไม่เปิดยาก
อืม
ทำไมมันไม่ลง
เอาก็หนูบอกว่ามันจะไม่เอาลงไง ก็ให้มันตรงล็อกก่อนสิ
อย่าล็อก
อืมอืมอืม
แค่มันไม่ดี
เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง ทำแรงไป เอาไหว้สวยๆยังไม่ได้ไหว้เลย ไหว้สวยๆไม่ทำเลย
ทำแล้ว
มันจะไปทำอะไร
ทำปลาหมึก
ทำปลาหมึก เอาฝั่งไหนเข้า เอาฝั่งไหนเข้าต้องเอาลงล็อกก่อน เอาฝั่งนี้เข้าฝั่งไม่มีด้ามเอาด้ามไว้ข้างนอกแหมไม่รู้อะไรเลย อย่าทำแรงนะ ไปพอแล้ว